ตงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวควายคว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาสอีกไหมขอให้เรา เป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชื่อราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยหลงลืมทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงามเพียงแค่นั้น